นี่ลูกชายแกะดูกล่องดินสอ เก็บตังค์สั่งซื้อเองวันละสิบบาทสิบบาท ร้อยสี่สิบสองบาท มีตังค์คืน
นี่สี่สิบสามบาท
สี่สิบสองเขาเอาไปจริงๆเขาบอกร้อยสี่สิบสองครับ เดี๋ยวมาคืนน้องเจ็ดห้าบาท ตาแดงเลยไม่สบาย <laughs> เป็นหนูคุกเลย โอ้โห สวยไหม ดูสิ
ได้แล้ว
ว้า มันใส่ได้อะไรอะไรได้บ้างไหนเขาให้อะไรมาไหม
อันนี้ไม่ใส่คูณ มีอันนี้
เออ
มีไม่ใส่คูณ ด้านก็
เขาจะแถมปากกาอะไรด้วยใช่ไหม ยังลบนะแล้วแถมอะไรอีก
กรรไกร
อืม
กบเหลา
อืม
เทปส์
อ๋อ
แล้วก็ด้านใน
มันดูเหมือนลิ้นชักเลยเนาะ
ตารางเรียน
เด้งไปเด้งมา ว้าว อันนี้อะไรแม่ทัด เหมือนรถเลยอะประกอบได้ด้วย ประกอบร่าง
ใช่แล้ว
อืม
มีสกอตเทปมียางลบ แล้วก็มี
อืม
กรรไกรแล้วก็กบเหลา
อืมดินสอมีไหม
ไม่มีคำไม่แถม
อ่าเอาเท่านี้ใช่ไหม โอเค
ใช่